คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ดีตีนแดงผู้แดงตีนดีผู้ดีตีนเปิ่มและผู้ที่มีอายุหนึ่งร้อยปีขึ้นไปควรใช้จักรยานในการรับชมดูได้ก็ดูดูไม่ได้ไม่ต้องดูแก้ว
ला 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 हम दम, ला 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 हम दम। हम दम दम में दम है अगर दम बदम।
हम कदम होंगे हम, हम कदम होंगे हम।
เอ้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองดูฮี Channel มือนี้มาในนามอับดุลรอเย <laughs> มือนี้ครับพี่น้องเบิงเบยเครื่องแต่งกายครับผมเป็นไงครับเป็นไง มือนี้มาปลอมเป็นสุลต่านครับผมเขาชิดคอนเทนต์ยังก่อนมือนี้
บันนี้เป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน
เป็นเจ้าของบ่อน้ำมันครับผม
แมน
ก็คือปกติอ่ะ เอฟ ซี บ่ได้ฮู้ดอกว่าซองดูฮีเนี่ยที่จริงก็เป็นลูกเป็นลูกคนรวยแสนจะยากจนนะครับไปเรียนอยู่อาหรับเออไปนอนเว้นนะครับผม <laughs> ไปนอนเว้นอยู่อาหรับ <laughs> เป็นเจ้าชายครับผมตอนนี้ช่องดูฮีอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับ อย่าง
พุ่นพุ่นไพ่น่ะ
เอ้า
ผู้สาวอยู่เนี่ยบอกเห็นผู้สาวอยู่บ่
ผู้สาวผู้สาว เฮ้ยผู้สาวอีดีวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูว่าเอาไว้ก่อนเป็นรายการเขาไหม
เออ
งานบ่ต้องเอาแล้วกูว่าตอนนี้ไปหาคุยสาวดีกว่า
ไปเดี๋ยวไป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 
ขัดรายการเนาะ
เออเออขัดขัดไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้องพอดีตอนแรกคือตั้งใจว่าสิมาถ่ายแบบว่ารายการสุลต่านอะไรแต่ว่า คือสุลต่านภาษียังประมาณนี้นะแต่ว่าเห็นผู้สาวพี่น้องก็เฮากันหนาหีพอสมควรเนาะไปไป วู้มีป้ายพร้อม
มา
เขตอภัยทานเฮาอยู่เกาะกิจกูดนะครับ
เออ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้โอ้สาธุโอ้ยเขาเป็นสุลต่านเด้
เออ
สุลต่านกับว่าเด็กคือเก่าแล้วคนไทยเนาะ
ไม่
เอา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 สิไปเฮาใส่เขาบ่ได้เด้อสวัสดีครับผม
เฮ้ย
อันนี้อันบนนี้เขาเอิ้นหยังครับน้อง
เออเกาะค่ะ
เกาะหยังครับ
เกาะเออคิตตี้กูด
อ๋อเกาะกิจกูดเจ้าคนอำนาจเจริญนี่บ่
แม่นค่ะแต่บ่รู้
อ๋อหูจักอายบ่
อ้ายซอโนฮี
เอาคือหูจักว่ะเฮ้ยเสีย
ดัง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 
ดังปึงอ่ะ
เออ
เอาคือเด็กมาอยู่ผู้เดียวครับ
อกหักค่ะผู้บ่าวถิ่ม
โอ้ยว่าพอดีไอ้มาถ่ายรายการเลยแนมขึ้นมาเห็นน้องด่าเขาเบิ้นเบิ้นหน้าเขาเบิ้นเบิ้นอยู่ก็เลยยังขึ้นมาถามนะ อืม ซื้อหยังครับนี่
ชาลีค่ะ
อ๋อเฮงไหนเนาะเขาจะได้เป็นแฟนกัน
โอนมาค่ะโอนมา
ฮะ
โอนมา
ยังก็ โอนมาโอนเงินปั๊บได้เป็นแฟนเลยนี่
เนี่ย
เจ้าบอกอีหลีป่ะนี่ ไอเอาอีหลีดิ
ก็มาดิ
อืมก็มาดิพนะแก้วสีเกียรติไม่หมูนะจ๊ะมาคักๆเนี่ยพอดีไอ้ท้ายรายการอยู่ข้างล่างก็เลยเห็นก็เลยขึ้นมาทักทายน้อง
ค่ะ เอฟซี
โอ้คือคือขาวคักเถอะ
ไอ นะ
ไอ้จับในจักบาทได้ปะ โอ้หัวห้าสิแตกจี ไอ้ก็ พ่อจีดำใจให้น้องได้อยู่เด้
จังใดอ้าย
เอ้า กับพ่อจีเป็นแฟนแต่บอจักมือหนึ่ง
เอาจังสันวะ
อืมบ่มีเงินมาเอากับอ้ายบ่มีบ้านมาเอากับอ้าย
อืม
บ่มีลูกมาเอากับอ้าย <laughs> แก้วรับรองว่าลูกโตเกิดมานี่สิบ่ฮ้องอู้แวอู้แว
<laughs>
ห้องอย่าง
เด็กทารกทั่วไปเกิดมาร้องอู้แวอู้แว
อ่า
แต่ถ้าได้ลูกกับซองดูฮีลูกเกิดมาร้องอะไรนะฮะ
ร้องอะไรฮะ
โอโอเยเยแถมคำว่าแก้วไปด้วย
มันจังสั่นวะ
เออกาจังสันแล้วเนาะเอ้าใช่ว่าอกหักคือสิได้หัวเหรอ
เอา ก็เห็นอายแล้วแบบรู้สึกแบบมีเหี่ยวมีแห้งขึ้นเลยนะ
อีหลีบ่
ปาด
อื ม เห็นไอายแล้วรู้สึกมีเหี่ยวมีแห้ง
อืม
ไอายเห็นน้องไอายก็รู้สึกมีเหี่ยวมีแห้งคือกัน เฮ้ยฟังฟังฟังเสียงยังเนี่ย
<laughs> อหย่างอ่ะ อู้
โอ้ยโทษโทษโทษไอายขอโทษ
โอ้ยสุลต่านเลย
มันเป็นเอ้ยสุลต่านขอโทษคือมารยาทเสีย
ไปขี่บ่อาย
ไอ้มารยาทเสียนิดนึง
ไปขี่หมุนของน้ำ
เอ่อน้องก่อนที่เราจะคุยกันน่ะมีกระดาษเปียกบ่
เป็นหยัง
ไอ้รู้สึกว่าขี่หยอดไหม
โอ้
โอ้ยสักไงครับ
ดู
เอ้ยอีหลีเด้เฮ้ยอีหลี หยอกหยอกบางหันจมบ่มีเงิน ลำบากบางสิเอาสิไอ้นี่ไอ้เป็นลูกลูกอันบ่อน้ำมันเด้
บ่
เออเอาเลขบัญชีมาเลยเดี๋ยวโอนเลย
อีหลีนะ
เออแต่ต้องไปกับไอ้เด้
อืมไปใส่
คัน เออสิพาไป ไปสู่สิพาไปสู่
สู้ยัง
ไปสู่ใจเฮานี่ล่ะ
โอ้
อืมมึงเนี่ยนะนี่เออเลขบัญชีมีบ่เอาเอาพร้อมเพย์มาเลยพร้อมเพย์อ่ะ
อืม
มีบ่พร้อมเพย์เฮ้ยมึงอย่าไปตัดลงเด้อคลิปนี่
yes
อ๋อกูกูทายไปเก็บเบิ้งซื่อๆ
อีหลีบ่เฮ้ยกูกูบ่เคยโอนโอนเงินให้ไผเด้
เออเออ เออ
แต่ว่าไอ้ให้โตไปแล้วไอ้มือนึงเด้
ได้
เฮ็ดหนังไหนนะเนาะ
พาไปกินชาเขียวน้ำ
ชาเขียวอ่ะปกติแฟนมักพาไปใส่
ไปกินชาเขียว
ไปกินชาเขียว
พาไปขี่จักรยาน
ขี่จักรยาน
พาขี่รถเล่น
พาขี่รถเล่นพากินหมูกระทะ
พาไปสี่
ว้ายพาไปสีอีกห่วยมาสร้างว่าเถอะ
เอ้ย
ไอ้คงสิเฮ็ดได้แค่ขอสุดท้ายแล้วน้องเอ้ย ไอ้สิพาไปเสื่องเสาเสื่องแรงเสื่องตะแคงโอ้ยเป็นบ้าบ่ไอ้ก็อยากเป็นคนแบบผู้ชายหวานๆคือสุร
โอนมาอายโอนมา
ฮะ
ไม่พูดมากโอนมา
โอ้อีหลีบ่นี่
โอนมา
เอาเอาพร้อมเพย์เอาพร้อมเพย์พร้อมเพย์
ได้
โอ้ยลูกสุลต่านลูกเจ้าของบ่อน้ำมันมันบ่ธรรมดาเลยครับ
โอนให้น้องแบบ
ซาชิมาบ่โอ้ชื่อซาชิมาบ่
แมนค่ะ
อืมซาชิมาดูฮี <laughs> นี่ของแท้เขาบ่ปากครับผม
ใส่ใส่ใส่
นี่นี่นี่สองหมื่นกูโอนไปให้สองหมื่นนี่
ใส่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 เดี๋ยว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 
ไอโอนเงินให้เรียบร้อยเด้บัดนี้เขาสิได้ไปนำกันเลยเด้นี่
อุ๊ยอายแต่ว่าหนูบ่มักคนแขกอะ
บ่มาแขก อ้าวชิบหายแล้วบ่เป็นหยังถ่าไอ้สักครู่บ่มาแขกกันว่ายืนอยู่นี่พร้อมเงินสองหมื่นได้ไอ้มาหา <laughs> มันบ่มาแขกมาหนีมาหนีเดี๋ยวเร็วๆ
เออเออเออ
เขาเจ้าว่าบ่มาแขกปะ
เออ
บ่เป็นหยัง
มึงเสียงไหน
กูเป็นคนจีนก็ได้เอาบ่มาแขกก็ได้เป็นคนจีนแมงเลยแป๊บนึงกูเปลี่ยนเป็นคนจีนก่อน
โอเค
มวยใบบิงชิงชิงชงชิงชิงชงชิงชังชงชิงจังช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 ังให้บ่มาแขกกูก็เลยจัดให้เลยเขาว่าบ่มาแขกเขาเป็นคนจีน ว่านี่เป็นคงจริงขี่เครื่องบินมาจากปล่อยเป็กปล่อยเป็กปล่อยเป็กบังเฮาไป
อำหำใด คือหำลาว หำแบบกลางก็คือหำของคนไทย อาหำน้อยน้อยลำพูนเชียงใหม่ หำต่อไปหำกูมึงดูเอาเอง
แน่น เดี๋ยวข่าวว่าบ่มาแขกว่ะไอเปลี่ยนมาแห่เด้พ่อใดวะ
อิหยังคะนี่
อ้าวบ่มาแขกไอกับคนจีนเนาะ
โอ้ยอาย
เป็นหยังกะสิได้ไปด้วยกันแล้วสัน ไป อืม โอ้ยได้จีบสาวอำนาจแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เอ้ยแก้วแนวนี้แก้ว ปกติผู้เบาเกาผ้าไปใส่นะครับ
ไปกินชาเขียวค่ะ
ไปกินชาเขียวอ๋อมากินชาเขียวอ่ะอืมน้องเชื่อแบบมากินชาชาเขียว อืมไอ้บ่มากินเลยชาเขียว
อายมากินหยัง
ชาสี <laughs> แก้ว เดี๋ยววันนี้เขาจะพาครับผมผู้สาวนะครับน้องเชอรี่นะครับผม ไปกินชาเขียวกับตากล่องกับทีมงานของมูเฮาอันไหน
เอาแล้วอันนั้นเด แล้วอันเจ้าของบ่อน้ำมัน
กันเอาไปก็เล่บอลมันเดี๋ยวเขาค่อยมาทายมือหลังเออนี่แหละเขาเรียกว่าเห็นหีดีกว่าทีมเวิร์ก <laughs> แก้วนะครับผม ไปเดี๋ยวจะพาน้องเชอไปกินชาเขียวแล้วก็ไปใช้อีกไปกินชาเขียวแล้วก็
ไปขี่จักรยาน
ไปขี่จักรยาน
ขี่รถเล่น
อืม
แล้วก็ไป
ขี่อ้ายเดี๋ยววะ
อืม
อืมเนาะขาวๆเบิ่นๆเนี่ยนี่จะเคลียร์ดินะ คือสิดังเบะเบะเบะ แก้ว ปกติน้องเซอรี่เนี่ยเป็นคนอำนาจเจริญป่ะครับ
แม่นค่ะแม่น
อ๋ออยากเป็นคนสีเกตวะ เครื่องข้นเครื่องข้นเครื่องอำนาจเครื่องสีเกต
บ่ค่ะ
กินอย่างคือขาวเถอะครับผม
แม่ให้กินปลาแดกค่ะแม่ให้กินปลาแดกทุกมื้อ
อ๋อให้กินปลาแดกปลาไอกินเป็นไหคือดำปื้อๆอยู่ ขาวเนาะขาววังว่ะแต่กูอันอื่นดำว่ะ
หมายถึงเล็บตีน
บ่อายดู
หมายถึงผมหมายถึงผมอืมหมายถึงผมโอ้ผมงามเนาะ
โอ้ผม
ยังไหนเนาะเขาจะได้ เมื่อสีกันเนาะ <laughs> แก้วโอเคเดี๋ยวมันนี้พาน้องเชอรี่ไปกินชาเขียวโอ้คือคือคนจีนเนาะ
คือคือคือ
ไอ้ลองลองสวมบทบาทเป็นแบบอาสอคนจีนมั้ง
อ่ะลองเบิ่งลองเบิ่ง
ได้
ลองเบิ่ง
ได้ได้
นี่ อาหิติ
ว่าไงฮี
เออคือคือคือว่าไงฮีพนะ โอ้เสียงหัวเอ้า ปาดซบไหลด้วย
ว่าบอลอดละมื้อนี้
นี่ ขนาดว่าท่านในสนิทด้วยนี่
เออ
แสดงว่าหลายคนคิดว่าเคยเห็นแบบคลิปหลายๆคลิปของช่องดูฮีแบบว่ามีผู้หญิงมาเขานำสิคิดว่าช่องดูฮีแบบ เฮ้ยมีคาถามีหยังบ่ว่าที่จริงบ่มีเลย
บ่
เออคันบ่มีเงินเขาก็บ่มานำดอก <laughs> <laughs> บ่ได้มีคาถา
เออ
แต่เคล็ดลับคือมีคาถาอยู่แต่ไม่อยากบอกใคร
บอก
เออคาถาสี่
กาตาสี
คาถาสี่สี่เศร้าสี่แรงสี่ตะแคงสี่หงายสี่ตายสี่ต้นสี่คนรองขอชีวิตรักกูหลงกูรักกูหลงกู
มึงเอาเงินมาได้ใส่มาเปย์ผู้สาวนี่ไหมกูอยากหูนี่กูอยากหูแฮมงเอาเงินมาได้ใส่นี่มาเปย์ผู้สาวนี่
ฮะ โอ้มันสิยากหยัง
เออ
ยืมมาเนาะ
บักปลอบ
ยืมมูยืมพวก
โอ้
ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดี
เออ
เฮ็ดหากินกับบ่ดีหาสีกับบ่มัน
เอา
กันเล่นเอาเล่นในเกมตีตุนเอา
ฮะ
เกมที่กูเล่นประจำนี่เออบอกแล้วบ่มีเงินใจค่าชาเขียวอยู่โอนไปให้สองหมื่นเอางั้นเดี๋ยวเดี๋ยวตีไอตีอันนี้จะเข้ากันเด้อ
เอา
ตีตุนก่อนตีตุน นี่เกมตีตุน
อืม
เกมตีตุนภาพ สาม ดี คนที่อายุสิบแปดปีขึ้นไปจึงเล่นเกมนี้ได้เด้
บ่
อ่าเกมตีตุนเนี่ย
โอ้
เนี่ยตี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 แตกไปแล้วสองพัน
มันคือสิหาเงินได้ง่ายเถอะ
ของแท้เนาะเกมตีตุนนะครับผมผู้ใดสนใจว่างๆอยาก
โอ้
เล่นเกมตีตุน add ไปเลยครับผม แอท เอส หก ห้า วี ไอ พี นะครับ แอท เอส หก ห้า วี ไอ พี ซื้อก็บอกอยู่แล้วว่า วี ไอ พี บริการยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย แต่ขันยาคิดรับดีๆช่องที่แนะนำตีตัวใหญ่ๆมันเด้อคือจังผู้สาวเขาตีอันใหญ่ๆมันเออเขาตีตัวใหญ่ๆมันเลยตีพวกโตน้อยๆคอรอแคลบ่ต้องไปตีตีราชาแม่งเลย
อืม โอ้โห
เออราชานี่แปลว่าใหญ่เด้
อืม
เออคือจังราชาโค้ยล่ะเออราชานี่ใหญ่เลี้ยวซ้ายหำเลี้ยวซ้ายเออตีตีแตกเบะตีราชาแตกนี่เกมตีตุนนะครับผมผู้ใดสนใจ add ไลน์ไปเลยครับ แอท เอส หก ห้า วี ไอ พี ชื่อก็บอกว่า วี ไอ พี อยู่แล้วนะครับผมถ้าบอกว่ามาจากช่องซองดูฮีนะครับเขาไม่มีอะไรให้เลย นอกจากเส้นหมอยปกติเขาแจกโบนัสอยู่แล้วนะครับผม ไปลงไปกินชาเขียวเดี๋ยวอาจจัดการให้แล้ว ตอนนี้อยู่ในร้านกาแฟแล้วครับผม ไม่ไม่ไม่ได้ใส่แมสมานะครับ ได้ใช่ไหมฮะไม่กลัวติดใช่ไหมฮะไม่ต้องติดโควิดครับผมเป็นเอดอยู่แล้ว <laughs> แก้วหยอกเอาน้องเชื่อ
พี่ไม่ได้ติดเองพี่ติดหนี
หืมไม่ต้องพูด ยังไงน้องครับเขาจะได้เป็นแฟนกัน <laughs> เอาอีกแล้วอันนี้ว่าตลอดอยู่กู สั่งให้ตากล้องไอ้น้ำแม่
ชาเขียวสอง ไอเอาอย่าง
ฮะโอ้ปวดหลัง ไอเอาชาเขียวครับผม
ชาเขียวสาม
หลังเล่ชาเขียว โอ้หยางามเนาะหยา กาแฟคือกินคือกินออกเข้มๆมา เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวว่ากินกาแฟก่อนแล้วจังคอยแบบว่าไป รีสอย
มานั่งนี่
อ๋อ นั่งนี่ละ
ซองเลี้ยงใช่ปะ
เลี้ยงครับผมโอ้โหระดับสุลต่าน
เงินหลายเนาะ
อันนี้คนจีน ใส่ชุดจีนเหรอเป็นเจ้าของร้านทอง ทองหยิบทองหยอดแต่ก็ทองม้วนขายอยู่เยาวราชข้างๆข้างๆก๋วยเตี๋ยวเป็ด อันนี้เรียนที่เฮ็ดงานอยู่ครับ
เรียนค่ะเรียน
อ๋อเรียนอยู่ที่ไหนครับ
โรงเรียนอำนาจเจริญค่ะ
อ๋อ อืมเจ้าบาทครับผม อ๋อร้อยสามสิบห้าอืม ใจเลยใจน้ำ
ที่ตุน
แก้ว แก้วไอ้พามากินเลยได้ชาเขียวโอ้หน่อย อย่ายิ้มไม่อายเด้อถือหน่อยจักบาทเด้อ
ไม่อยากยิ้มหรอกกลัวเธอจ้องฟัน
อืม บัดนี้ไปเล่นมาของไอ้เนี่ย
ไปใส่อ้าย
กะจิพาไป หาหยังเบิงเบิงจักย่างกับเบิงอะไรอยากเบิงทอทัศน์น่ะอยากดูทอทัศน์สองคนนะอะไรเงี้ย ไก่เห็นวาเลนไทน์แล้วพร้อมเพื่อโตสีลืมเขา รับรองว่าอายเฮ็ดให้โตลืมเขาได้แน่นอน เพราะอายเนี่ย <laughs> ก้อยบ่แข็ง โอเคครับผมคลิปนี้กับผมมีอย่างหลายครับพ่อได้หัวพ่อได้มวนครับผมชีวิตจะไปเครียดครับพี่น้องใส่ชีวิตจะมีความสุขต่อไปกันเลยกันครับครับผมก็อย่าลืมครับผมผู้ใดอยากเล่นเกมคือซองดูฮีนะครับนะครับไลน์แอดที่ แอท เอส หก ห้า วี ไอ พี แอท เอส หก ห้า วี ไอ พี นะครับผมชื่อก็บอกว่า วี ไอ พี อยู่แล้วนี่ครับแก้วลำลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับพอกันคลิปหน้าแก้ว